ปีเตอร์ สี่สิบห้า ปีเตอร์เข้ามาวงการนี้ได้ยังไง
ก็คือจากที่ผมชกมวยโชว์ที่พัทยาใต้ก่อน ชกไปประมาณ สามสี่ เดือนมันมันไม่ไหวเจอคาเฟ่ก็เลยเข้าไปสมัคร มีวันแขกเขาโวยวายบอก ทำไมไม่มีเพลงผู้ชายบ้างอ่ะมีแต่นักร้องผู้หญิงอ่ะ
อ่า
กัปตันมาคุยกับผม ช่วยไปร้องหน่อยได้ไหมเพราะว่าแขกมันโวยวายแล้ว ผมก็บอกเอาสิ มันเป็นโอกาสที่จะได้ร้องแล้ว
เออจังหวะแล้วอ่ะ
ทีนี้ขึ้นไปร้องปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาเสิร์ฟแล้วนะ เรานึกในใจว่าเอ้า
โดนไล่ออกซะแล้ว
โดนไล่ออก
ไล่ออกทำไมวะเนี่ย
เออ
นึกในใจแต่มึงมาร้องเพลงแทนนะพรุ่งนี้
เออ
เอ
เนี่ย้
ย
ก็
ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นนักร้องเลย
ตั้ง ใช่ครับพี่นกผมเป็นนักร้องมาตลอดไม่ได้ทำอาชีพอย่างอื่น
แล้วใครเป็นเอาเข้าวงการ
เข้าวงการนี่พอไปร้องอยู่ตรงพัทยาก็อาจารย์จรัญสาลีวงศ์เนี่ยเขาพาที่ร้องเพลงกระเป๋าแบนน่ะเอกราชสุวรรณภูมิ
เอกราชสุวรรณภูมิ
ภูมิ
เขาไปทานข้าวในคาเฟ่ที่ผมร้องอยู่เขาก็เลยเรียกผมลงมาบอกว่าสนใจจะไปทำงานกับอาจารย์ไหมอาจารย์เนี่ยเป็น
เออ
produce ไม้พิรมพรนะลูกนกสุภาพรนะอะไรเงี้ยผมบอกหุ้ย
เออเชื่อไหม
ฮะ
เราก็เชื่อไหมเชื่อ
เชื่อเชื่อเพราะว่าเข้ามากับเอกราช
เออ เออมันเข้ามาด้วยกับเอกราชอ่ะ
อ่า ใช่เขาก็เลยให้เบอร์ไว้ผมก็เลยโทรหาอาจารย์จรัญ ก็มีโอกาสได้เข้ามาก็มาทำชิงฉาบทัวร์ก่อนรุ่นเดียวกับแจ๊สชวนชื่นนั่นแหละแจ๊สก็อยู่วงผมจนพอทำเสร็จแล้วครบปีเขากำลังจะเด็ดตัวคือชิงฉาบตัวมีแปดมีแปดคน
อืม
ก็เลยเด็ดตัวคนนี้คู่กันนี้แจ๊สเดี๋ยวไปทำคู่คนนี้แต่เขาไม่เอาผม เขาบอกว่าคนอย่างเธอเธอร้องเพลงยังไม่ดี เธอสมควรจะไปเป็นพิธีกรเพราะเวลาเธอใส่แว่นแล้วเธอเหมือนนีโน่เหมือนนีโน่เขาว่าอย่างเงี้ย
เออ
เขาพูดว่าผมเหมือนพี่โน่
ดีสิดีดีดี
ผมก็ภูมิใจแต่เขาไม่เอาพิธีกรเขาเอาแต่นักร้อง ผมก็เลยจะกลับพัทยา
อ่า
อาจารย์จรัญบอกไปนอนค้างบ้านอาจารย์ก่อนพอไปนอนค้างบ้านแกคืนนั้นแกถามว่าเตอร์แต่งเพลงเป็นไหมบอกผมแต่งไว้เพลงหนึ่งครับชื่อเพลงอะไรวะสี่สิบห้าครับนึงร้องให้อาจารย์ฟังดีก็มีโต๊ะตัวหนึ่งแล้วก็มีเทปคาสเซ็ตวางผมก็เคาะเลยจะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็นใส่คาสเซ็ต แกบอกเออร้องมาให้จบเพลงไทยก็ยังไปไม่รอดแกเอาคาสเซ็ตเนี่ยไปให้นักดนตรีทำดนตรีมาแล้วก็ไปเปิด คลื่นแรกคือเก้าสิบห้าแค่อาทิตย์เดียวเขาโทรกลับมาบอกว่าขอแผ่นซีดีปั๊มปั๊มเพื่อจะแจกดีเจทั่วทั่วประเทศ
คือได้รับความนิยมมากเลย
ครับเพลงมันบ้าๆบอๆพี่โน่
แจ้งเกิดเลย
ใช่ใช่ สี่สิบห้าเนี่ยมันมันแปลจริงๆมันเหมือนกับคนไทยเมื่อก่อนพูดพยายามพูดภาษาฝรั่งหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะก็คือผมได้
อ่า
reference เพลงนี้มาคือได้
น้าเหี่ยว
คอนเซปต์มา
ไม่เกี่ยว
ใช่ตลกคณะอีเหี่ยวเวลามุกแกตันแกหันไปไหนไปแกบอก forty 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 five ผมนึกในใจเฮ้ยถ้าเรามีเพลงแบบเนี้ย
อ่า
คนจะต้องฮาแล้วก็ต้องสนุกกับเพลงเราแน่ๆก็เลยแต่งขึ้นมา
แต่งขึ้นมา
ดังเลยอ่ะ
ครับ
แต่งก่อนที่จะไปอยู่กับอาจารย์จรัญใช่ไหม
แต่งก่อนอีกฮะ
เอาแล้วเราก็นึกว่าเพลงนี้อาจารย์จรัญเป็นคนแต่งหรือเป็นคนทำเป็นของปีเตอร์เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแต่ง
เขาเป็น
เลย
ผม
คนแต่งเนื้อเองเลย
ผมแต่งเองเลยทั้งหมดครับ
โอ
โอ้ยน่าภูมิใจ
้
สี่สิบห้านี่กี่ปี
สิบเจ็ดปีแล้วครับสี่สิบห้า
เร็วนะแวบเดียวสิบเจ็ดปีแล้ว
ครับ เท่าเท่าลูกคนโตตักเลยฮะเท่าลูกคนโตตักเลยฮะ
เออเออใช่ใช่
สิบเจ็ดปี
โอ
จริงอ่า
ใช่ใช่ใช่
้นี่จำเป๊ะเลยอย่างนี้เลย
เพราะว่าผมกับตั๊กก็คุ้นเคยกันตอนตอนผมยังไม่ได้เป็นนักร้องนะ
ตอนใจตั๊กยังไม่แต่งงานน่ะเหรอ
ยังไม่แต่งงานเขาเป็นผู้
ยังยัง
เออ
หญิงคนแรกที่ถีบผมตกสระน้ำครับเขาเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถีบผมตกสระน้ำครับ
เดี๋ยวถีบปีเตอร์
มันเป็นงานเลี้ยงคือริมสระน้ำเลยคือก้าวขาไปก็คือลงสระเลย
อ่า
แล้วเขาเป็นพิธีกรหนูเป็นนักร้องรับเชิญพี่คิดดูนะมันควรถีบไหมเขาประกาศเรียกหนูคุณผู้ชมคะต่อไปขอพบกับนักร้องรับเชิญในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตั๊ก ดำอ่า
อ่า
พี่พี่
ถีบยังไงก็ต้องถีบ
อ๋อออกมาทีบเลยเหรอ
หนูเดินไปแล้วถีบร่วงเลย
ไม่แล้วพิธีกรก็ต้องยืนเปียกๆแน่สิ
ครับเปียกๆโทรศัพท์ก็ถือโทรศัพท์มือถือก็ถือทนอยู่อย่างเงี้ย คือ เวลาเขาไปร้องเพลงโชว์ที่พัทยา
อีนี่
อ่า
ตั๊กจะโทรหาผมพี่ปีเตอร์อยู่ไหนมาช่วยประกบน้อง
อืม
ใช่
หน่อยอะไรเงี้ยประกบ
อ๋อ
ไปหาพี่ปีเตอร์ประจำที่พัทยา
ประจำที่พัทยา
อ่าฮะเออ
ส่วนพี่ลงนี่ก็ตั้งแต่สมัยที่เล่นเล่นตลกผมเป็นคนจัดคิวตลกที่พัทยาอยู่แล้วพี่ลงเนี่ยอาจจะจำได้หรือเปล่านะที่พี่ลงแต่งตัวเป็นกระเทย
สมัยก่อนอ่ะ เออ
นั่งอยู่ตรงบันไดทางเข้า
เออ
แล้วพวกเซาพวกเซาคือซาอุที่ลงพัทยา
อ่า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 
ใช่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 
เขาเดินมาหาผมเขาบอกว่าเขาจะออฟผู้หญิงคนนี้
สวยอ่ะพี่ลง
พี่ลงก็แต่ง
เอาแต่งสวยตอนนั้นแต่งสวย
แต่งสวยแต่งสวย
อ่า
พอเขามาดิวปุ๊บลุงก็ไม่เอาเนาะ
เขาเอาไปคืนหนึ่งเขาเอาไปคืนหนึ่ง
คือแต่งตัวรอเล่นตลกอะฮะรอเล่นตลก
อ่าฮะ
เล่น
แล้ว
เล่นเลิกเสร็จแล้วเขาก็พาไปโดยโดยมีการติดต่อทางปีเตอร์โฟร์ตี้ไฟ
แล้วมีคนให้ฉายาว่าไมเคิลแจ็คสันเมืองไทยฉายานี้มันมายังไง
คงเห็นผมใส่หมวกแล้วก็ชอบเต้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะแต่ผมภูมิใจมากกว่าเขาบอกผมเหมือน
เอ อ
นีโน่เมธนีบูรณเสน่ห์
รีบุรตรี โอ้โหเป็นพิธีกรใส่แว่นปั๊บเหมือนเลยเอ
ครับผม ใช่ครับตอนตอนนั้นไว้ผมสั้นแล้วใส่แว่นก็ก็เป็นพี่โน่เลยครับผม
อ เหมือนเลย ครับผมเพลงแจ้งเกิดวันนี้ต้องร้องกับดาวของเรา featuring กันไปเลยดีกว่า
ยินดีครับ
ผมว่าคนที่เหมาะสมนะมันมีอยู่คนเดียวคุณดาวครับ
ยินดีครับ
Forty forty five forty five.
forty forty five เอองั้นมาฟังกันเลยดีกว่านะครับพี่ปีเตอร์
ครับ
featuring กับคุณดาวกับ สี่สิบห้าครับ
กลับมาอีกครั้งกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแบบไม่ต้องออกไปไหน แข่งอยู่บ้านก็ได้ มีรางวัลให้ สามหมื่น บาท ถ้าอยากรู้ว่าประกวดไง เข้ามาดูใน Facebook Master Key ที วี สาม อยู่บ้านอัดคลิปร้องเพลง ก็มีโอกาสลุ้นเงินรางวัล